คนอยู่บนรถเนี่ย
ครับ
โหผวาคุณผู้ชม
โอ้แล้วเป็นรถ2ชั้นด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมฮะช่วงหน้ากลับมาเป็นรถทัวร์อีกเหมือนกันแต่ว่าครั้งนี้เป็นขาล่องใต้ประสบอุบัติเหตุคือตกร่องลงไปแล้วก็ไปชนนะครับผู้เสียชีวิตทั้งหมด14รายเป็นอย่างน้อยล่าสุดเนี่ยตามรายงานบอกว่าร่างของบางคนยังติดอยู่ในซากรถเลยครับ
ทุกครั้งที่เข้าครัว มีความท้าทายรออยู่เสมอ เพราะเส้นทางความอร่อยไม่มีที่สิ้นสุด น้ำมันพืชเกสรจุดประกายให้ทุกจานเป็นไปได้
อยากทำสิ่งที่รักต้องใส่ใจตัวเอง และเสริมด้วย Ensure Go แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งที่มี HMB พร้อมโปรตีนคุณภาพดี และสารอาหารที่หลากหลาย ที่มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน Ensure Go แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง
ฝ้าแดด
แก้ด่วน ใช้หัวเชื้อกลูต้าไฮยา คู่กับเซรั่มลำไยผิวดูเนียนหน้าดูใสใน 7 วันจากจุฬาเฮิร์บหน้าหมอง ต้องไวใช้หัวเชื้อกลูต้าไฮยา ตามด้วยดีดีครีมกันแดดแตงโม ผิวดู bright หน้าดูใสใน 7 วันจากจุฬาเฮิร์บ
ผมมีอะไรจะให้ แถแดน
ใหม่เบนโตะรสซอสโคชูจังและรสซอสเผ็ดเกาหลีเบนโตะอร่อยเด็ดเผ็ดให้โลกจำ
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทายาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกันยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
มาม่าต้มยำกุ้งเปรี้ยวแซ่บจัดจ้าน โจ๊กครับใหม่โจ๊กครับรสมาม่าต้มยำกุ้งเปรี้ยวแซ่บและรสมาม่าหมูสับหอมหมูสับแม่เดียวกันอร่อยเหมือนกันเป๊ะมาม่าโจ๊กครับอร่อย
สเปรย์แก้ไอตาตะขาบ5ตัวช่วยบรรเทาอาการไอละลายเสมหะชุ่มคอ
ให้ความเหนือระดับ ขับเคลื่อนคุณไปให้ไกลยิ่งกว่า Toyota Fortuner Signature of Excellence
เป็นเจ้าของ Fortuner เลือกรับข้อเสนอพิเศษวันนี้ถึง 11 ธันวาคม 2566
โชว์นี่ซ่าสุดๆไปเลยพี่ดูนี่สิ ขอนจบคนไม่จบ เปิดเป๊ปซี่ขวดใหญ่เมื่อไหร่ก็ซ่าขอซ่าต่อด้วยคนดิซ่าได้ไม่อั้น มีเป๊ปซี่ขวดใหญ่โมเมนต์ไหนก็ซ่าสุดฤทธิ์
กลิ่นอับเวลาตากผ้าข้ามคืนเหรอชมไม่กลัว ใช้ดาวนี่ใหม่ด้วย Night Perfume Pearl ช่วยต้านกลิ่นอับชื้นข้ามคืน หอมประทับใจติดทนนานใหม่ดาวนี่
คนเรามีความชอบที่แตกต่าง ส่วนผมหลงไหลในสีดำ ถ้าเป็นกาแฟดำต้องซุปเปอร์คลาสสิกกลมกล่อมลงตัวดำแบบ Super Rich Espresso ถึงใจสายเข้ม ดื่มดำอย่างดื่มดำ ต้องซุปเปอร์กาแฟดำ
ยิ้มที่ perfect คือยิ้มให้สุดในแบบคุณ Colgate Optic White O2 สัมผัสความอุ่นของ Active Oxygen ให้ฟันดูขาวขึ้น เริ่มต้นใน 3 วัน ยิ้มมั่น สวยมั่น
ทำไมคุณแม่ถึงชอบทำอาหารคะ
รอยยิ้มของคนกินคือรางวัลของเรา
ทำได้มากกว่านี้ปะ
ทำได้มากกว่านี้ปะ
ได้ดิ ทำได้กว่านี้อีก ต้องมากกว่านี้
กล้าปะล่ะ
ถ้าไม่กล้าเปื้อน ก็อยู่ที่เดิม
Protex กล้าเปื้อนเพื่อเปลี่ยน
ออกไปทำไมคะลูกเป็นหวัดอยู่นะ
สุขสันต์วันเกิดครับแม่
วิกซ์วาโปรับมีส่วนประกอบของเมนทอลน้ำมันยูคาลิปตัสการบูนที่ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกและลดอาการอันเนื่องจากหวัดวิกซ์วาโปรับยาทาระเหยบรรเทาอาการคัดจมูกชนิดขี้ผึ้งอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ไขตัวตนที่ซ่อนอยู่ด้วยสิ่งที่มีประโยชน์บอดี้คีอาหารควบคุมหรือลดน้ำหนัก ทดแทนมื้ออาหาร อิ่ม อร่อย ใหม่กลิ่นเบอร์รี่บอดี้คียอดขายอันดับหนึ่งในไทยนิวทรีไลท์จากแอมเวย์
ผมมีอะไรจะให้ แถแดน
ใหม่เบนโตะรสซอสโคชูจังและรสซอสเผ็ดเกาหลีเบนโตะอร่อยเด็ดเผ็ดให้โลกจำ
ตั้งแต่พี่ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน เดี๋ยวนี้จะกินอะไรสบายมากฟันไม่เสียวแล้ว
เบลบอกแล้วจำนวนคนเสียวฟันจะลดลงค่ะ
แถมสุขภาพช่องปากก็ดีขึ้นมาก
ปากสะอาดด้วยนะคะ
ใช่เทพมาก หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
สเปรย์แก้ไอตาตะขาบ5ตัว ช่วยบรรเทาอาการไอละลายเสมหะชุ่มคอ
ทำผมทุกวันผมเลยเสียวนๆไป
แต่ย่าว่าไม่ เพราะย่าใช้แพนทีน สูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ให้ผมเงาสวยมีน้ำหนัก ผมแพนทีน สวยได้ไม่หงอโชค แม่กลับมาแล้ว
ความอร่อยที่อดใจไม่ไหว Smart Heart Pouch คัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพ ครบถ้วนคุณค่าสารอาหาร Smart Heart Pouch
กล้าปะล่ะ
กล้าเปื้อนได้มากกว่าเดิม Protex สูตรผสาน flaxseed oil ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย 99.9% ช่วยปกป้องผิวอย่างเป็นธรรมชาติ
ไม่ว่าจะเจอความจริงแบบไหน เราต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้ ทิพยประกันภัยไม่เคยหยุดพัฒนา เพื่อให้คุณกล้าเผชิญกับทุกความจริงได้ตลอดไป จริงจังกับภัย จริงใจกับคุณ 72 ปี ทิพยประกันภัย
สนับสนุนโดยเดนมาโกสตรอเบอรี่ช็อกโก้คุกกี้หอมเนย นุ่ม อร่อยเต็มคำ แก้ไอขับเสมหะดำดำยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ดูแลช่องปากใช้นิดเดียว ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล สุขภาพกันก่อนดีที่สุดจากอาลีแอนซ์อยุธยา